เครื่องปั่นไฟไหมลุงลุงผมได้เครื่องปั่นไฟใหม่เลยลุงลุงลุง
ไอ้ไดมอนด์
ผมได้เครื่องปั่นไฟใหม่เลยผมได้เครื่องปั่นไฟอะ
ไอ้ไดมอนด์ ลงมา
เอาทำไมอะ
มึงขึ้นไปทำไม
ก็ผมก็ได้เครื่องปั่นไฟใหม่ก็อยากจะมาอวดลุงอะ
อวดทำไม
โอ้ผมได้มา
ลงมาอันตราย
มันอันตรายผมดีใจหลายๆลุงผมดีใจ
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไดมอนด์
ไม่เลยบ้าผมสมองแถมร้อย
มึงขึ้นไปทำไม
ครับผมอยากจะอวดลุงผมได้เครื่องปั่นไฟใหม่
โอ้ ย
ผมได้เครื่องปั่นไฟใหม่เลยผมได้เครื่องปั่นไฟใหม่ดูใช้ออกกำลังกายได้เลย
โอ้ย
ผมได้เครื่องปั่นไฟใหม่
เอาดิไงเดี๋ยวเดี๋ยวเอามานี่เดี๋ยวกูขายให้
อะไร
เอามานี่หย่อนลงมา
โอ้โห อย่าอย่าอย่าเอาได้อะลูก
หย่อนลงมา
เออมันหนักนะ
อ่ะ นี่นะตัวเองทุกคนดูนะตัวนี้เป็นเครื่องปั่นไฟที่เอามาทำ flash sale นะฮะใช้น้ำมันเบนซินครับทุกคน ตัวนี้เลย เขาขายกันอยู่ หกพัน กว่าบาท เอามา flash sale นะครับเอามา flash sale นะครับตัวนี้กดในตะกร้าให้ไวเลย สองพัน กว่าบาทครับ สองพัน กว่าบาทฟังไม่ผิด สองพัน กว่าบาทรีบกดในตะกร้าครับ ขายดีมากทุกคนเดี๋ยวของจะหมดก่อนรีบกดในตะกร้าให้ไวเลยครับ